ทุกคน เขากินใหญ่เลยด้วย คือไม่รู้เป็นเนื้ออะไรทุกคนแดงแป๊ดเลยทุกคนเนื้อ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกๆคนเลยนะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะผมตักนะ ก็วันนี้เนี่ย ผมเนี่ยได้กลับมายังบึงผีโพรงอีกครั้งนะทุกคน ก็บึงเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้กลับมาค่อนข้างที่จะนานมากแล้วก็ต้องเล่าก่อนว่าตั้งแต่แม่น้องมอสเนี่ยออกจากป่าไปอยู่ที่ไร่เนี่ยผมเนี่ย ไม่ได้กลับมาที่นี่ค่อนข้างน่าจะเป็นเดือนแล้วทุกคน วันนี้ผมก็เลยอยากจะกลับมาอีกครั้งนะ กลับมาก็คืออยากจะกลับมาดูพ่อน้องมอสได้แหละคือเราเนี่ยไม่ได้กลับมาหาแกเนี่ย ค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วก็กลับมาก็เจอบ้างไม่เจอบ้างก็เลยไม่ค่อยได้กลับมาสักเท่าไหร่นะส่วนมากแกจะไม่อยู่ ที่นี่นะเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันว่า เราเนี่ยจะเจอแกหรือเปล่าผมยังอยากกลับมาหาพ่อน้องมอสก็คืออยากกลับมาก็คือไม่รู้จะกลับมาทำอะไรคือแบบกลับมาคุยกับแกนี่แหละครับมานั่งแบบ คุยว่าแกน่ะสบายดีหรือเปล่านะแกอยู่กินยังไงเพราะว่าอากาศช่วงนี้ค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็ แรงมากๆนะพี่ๆ ก็โอเคทุกคนก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะผม โอเคถ้าพร้อมแล้วตอนนี้มันเริ่มจะมืดแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าไป โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวไปกันเลยครับผม ไม่ได้กลับมานานมากๆแล้วนะที่นี่ ไม่รู้ว่าจะ เจออะไรหรือเปล่านะแต่ว่า ผมมาในช่วงประมาณ6 โมงกว่านะ ยังไม่มืดมากนะทุกคน น้ำนี่ก็ยังพอมีนะทุกคน ไม่รู้ว่าพ่อน้องมอสเนี่ยแกเนี่ย หนีไปอยู่ที่ไหนนะทุกคน นั่นนะกล้องมันมุมนะ คือไม่รู้ว่าแกเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะคือ เราเนี่ยไม่เจอแกนานมากแล้วนะ มาแบบมาไม่บ่อยก็คือมาไม่เจอแกเราก็เลยแบบไม่ค่อยได้มากันแล้วนะ ต้องบอกว่าตั้งแต่แม่น้องมอสเนี่ย ไปอยู่ที่ไร่เนี่ย เราก็แทบจะไม่ได้มาที่นี่อีกเลย บรรยากาศ ท้องฟ้าตกดินเนี่ย ค่อนข้างที่จะสวยนะวันนี้ผมมาคนเดียวทุกคน ก็คิดว่าในป่านี้ก็น่าจะ ไม่มีอันตรายแหละทุกคนเราเนี่ยไม่ได้เจออะไรที่มันอันตราย มานานมากนะทีเนี้ยผมก็เลยกล้ามาคนเดียวนะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรไม่รู้คนในบึง กบเขียดปะ หรือว่าลุงผีโพงวะ ไม่แน่ลุงผีโพงอาจจะออกมาหากินก็ได้นะ ไม่เจออะไรนะทุกคน โอเค ทุกคนดูดิก็คือ มันโล่งมากนะทุกคนใบไม้ร่วงเยอะมากทุกคน เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยผมว่าน่าจะได้ถ่าย วิดีโอเฮ้ย อย่างวะ โอ้โห ไปคนน่าจะไม่มีอะไรทุกคน เดี๋ยวเรารีบเสียงนี้แล้วในบึง ผมไม่รู้ว่าพ่อน้องมอสอยู่บนเขาลูกโนหรือเปล่านะทุกคน โจ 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 อยู่หรือเปล่าวะ ไปดูกันนะทุกคนก็ ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะเจอหรือเปล่าทุกคนเพราะว่าไม่เจอ พ่อน้องมอสเนี่ยนานมากแล้ว วันนี้ก็ได้นำขนมเล็กๆน้อยๆมาฝากแกด้วยถ้าเจอแกนะ ทุกทีก็เอามาฝากแกแต่ว่ามาแล้วไม่เจอแกก็เลย ชั่งใจว่าจะเอาของมาด้วยดีไหม ใบไม้คือแบบ ร่วงระนาวทุกคน กระเป๋าโคกับต้นไม้ เสียงโคตรน่ากลัวเลย นกอะไรไม่รู้ทุกคนเสียงโคตรหลอนเลย หรือว่าเสียงผีโพงมันร้องกันทุกคน ไม่น่าใช่ผีโพงทุกคนน่าจะเป็นนกนี่แหละ เสียงยังหลอนเลยอะ มาจากฝั่งโน้นเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันทุกคน เสียงมาจากฝั่งโน้นอะ โอ้ย ตกใจหมด คุณโจ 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 ไงดีทุกคนผมไม่เจอนะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบร้อนมากๆเลยทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวเราลองไปดู ที่บึงฝั่งโน้นกันนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะไม่รับประกันให้พี่ๆนะผมว่าจะเจอหรือเปล่า แต่ใบไม้คือเยอะจริงทุกคน ใบไม้ร่วงเยอะมาก คุณโจ ไม่เจอวี่แววนะ อย่างที่ผมบอกนะทุกคนว่าเราเนี่ย ไม่ได้เจอแกนานมากๆแล้วนะ คือไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าแน่ประเด็นทุกคน ตอนนี้ผมยังเครียดอยู่นะว่าจะไม่รู้จะ หายังไง คือผมพยายามกลับมาที่บึงเนี่ยหลายรอบแล้วทุกคนแต่ว่า ไม่เจอ พอมอสผมเองก็ท้อนะก็เลยไม่รู้ว่าจะกลับมาถ่ายอะไรพี่ดูที่นี่นะ คือพยายามกลับมาหาเขาหลายรอบแล้วรู้สึกว่าตั้งแต่แม่นางมอสไปอยู่ที่ไร่เนี่ยแกเนี่ยก็ ไม่ค่อยลงมาที่บึงเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ ไปเดี๋ยวเราลงไปหาที่บึง ข้างนู้นกันทุกคน โอเคขออภัยพี่นะเมื่อกี้ผมก็ เริ่มมืดนะผมก็เลยเปิดแฟลชนะ นี่ทุกคน เริ่มจะมืดแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปสำรวจที่บึงข้างล่างนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะ เจอหรือเปล่านะทุกคนต้องมาลุ้นกันนะ ข้างล่างก็ เจอหรือเปล่าวะ ไม่เจออะไรนะทุกคน แต่ผมได้ยินเสียงหมาเห่าไว้ทุกคนบนเขาเนี่ย ไม่รู้ว่าบนเขามันมีคนอยู่หรือเปล่านะ ไม่รู้เป็นหมาป่าหรือว่าอะไรหรือเปล่านะ เอาไงดีทุกคนเราจะกลับเลยไหม ตอนนี้ผมเนี่ย ตันมากเลยไม่รู้ว่าจะไปหาลุงเขาที่ไหนเพราะว่าเรามากี่รอบเราก็ไม่เจอลุงเขาแม้แต่รอบเดียวเลยนะ คือท้อละเริ่มท้อละ หรือว่าลุงเขาเข้าไปอยู่ที่ บ้านแม่น้องมอสก็ไม่รู้นะทุกคนเดี๋ยวเรา เดินอ้อมๆไปข้างบนดู ไป ไม่เจออะไรนะ เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้ผมจะบอกพี่ว่าผมเจอ อะไรบางอย่างนะทุกคน ผมไม่รู้ทุกคนเห็นปะ นู่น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 เจอละ พ่อน้องมอสหรอวะ ไปแล้วทุกคน เฮ้ย ทุกคน ใครวะเหมือนลุงนั้นเลยที่ผมเคยเจอ เขากินอะไรอยู่อะ ลุง ลุง ลุงทำอะไรครับ ลุงกินอะไรอยู่อะ ทุกคนมันเหมือนเนื้อเลยอะ เนื้ออะไรวะน่ะ ลุงทำอะไรอยู่ครับเนี่ย ลุงอยู่กับใครครับ ลุงอยู่วะ ลุงอยู่กับใครเนี่ยลุงทำอะไรอยู่ ลุงกินอะไรอยู่เนี่ย ทุกคน เขากินใหญ่เลยด้วย คือไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรทุกคนแดงแป๊ดเลยทุกคนเนื้อ ทุกดูดิ เฮ้ยขนลุก ลุงครับ ลุงทำอะไรอะ ทุกคนผมว่าผมจำลุงได้นะ ลุงเหมือนคนที่ผมเนี่ยเคยมาคุยเหมือนแกอยู่บนเขาเนี่ย แต่อยู่แกเนี่ยลงมาที่นี่นะ แกกินใหญ่เลยทุกคน โอ้ยทุกคนแกกินเนื้อดิบทุกคน แกเป็นอะไรวะเนี่ย นี่มันคืนอะไรวะทุกคน ลุง คุยผมก่อนลุงกินอะไรอยู่อะลุงกินไม่ได้นะอย่างนั้นอะ นี่มันเนื้ออะไรน่ะ เอาแล้วไงทุกคนตอนนี้ ผมเจออะไรไม่รู้นะทุกคน จากที่ลุงสติดีๆเนี่ยตอนนี้ลุงเขากินอะไรไม่รู้นะ ลุง มันกินได้เหรอลุง โอ้ยทุกคน กินแรงมาก ไปทุกคน เอาไงดีวะเนี่ย โอ้โหเห็นแล้ว คลื่นไส้ทุกคน ไม่รู้เป็นเนื้ออะไรนะ ลุง เขาพูดไทยพูดกะเหรี่ยงมาจำไม่ได้ละ เมื่อแล้วมันโจ้เฮ้ย โจ้ เฮ้ย โจ้เมื่อแล้ว ทำไมรู้ เราไปกวนเขาเปล่าวะ ทุกคนตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นไอ้ ลูกใจเย็น ทำอะไร มาทุกคนลุงเขาตามมา ทุกคน เมื่อกี้เนี่ย ลุงเขาวิ่งใส่ผมนะ ลุงเขาเป็นบ้าอะไรไม่รู้ อยู่ๆก็วิ่งใส่ผม ไปมาทุกคน ผมขอตั้งสติก่อน ตอนเนี้ย ไฟฉายผมเนี่ยตกไปนู่นนะ ผมต้องกลับไปไฟฉายก่อน คือลุงเขาอยู่เขาก็ วิ่งใส่เราแล้วเขากิน เนื้อไม่รู้ว่าเนื้ออะไรทุกคน โอเค ผมลืมไฟฉาย ไม่ลืม ตกเลยเมื่อกี้วิ่งเห็นตามมา โอ้ย ไฟฉายก็แบตจะหมดแล้วทุกคน เดี๋ยวจะขอกลับไปดูกันนะ อยู่วะ ที่ไหนวะเนี่ย เอาแล้วทุกคน ลุงเขาไม่ใช่คนนะสภาพนี้ สภาพไม่เหมือนคนเลย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรก็ไม่รู้เมื่อก่อนยังดีๆเลย เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะ อยู่ๆของตัวเอ้า ทำไมวะไฟฉายผมแบตน้อยมากเลย ลุงเขาไปไหนแล้ววะ ลุง ลุงจำผมได้ไหมเนี่ย ทุกคน คือผมไม่รู้ในกล้องเห็นปะนะแต่ว่าเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะมืดมากเลยทุกคน ทุกคนเห็นปะ มันเนื้ออะไรไม่รู้ทุกคน อะไรวะเนี่ย โอ้ย โคตรเหม็นเลย มันไม่ใช่เนื้อหมูทุกคน ผมกล้าพูดเลยว่าไม่ใช่เนื้อหมู เป็นไง อยู่วะลุง หมายวะ ทุกคน เอาแล้วผมไม่ได้กลับมานานผมเจอเรื่อง ช็อกเข้าให้แล้วทุกคน ไม่รู้ว่าลุงคนเนี้ย เขามีแผนอะไรหรือเปล่านะ เมื่อก่อนเนี่ยเขายังดีเขาเหมือนคนเลยนะทุกคน เมื่อก่อนเขาเหมือนคนมากแต่ตอนนี้ มาวันนี้ผมมาเห็นเขาเนี่ย ตอนแรกก็คือดีใจนะที่เห็นลุงเขา แต่พอมาเห็นอีกทีคือลุงเขาไม่ใช่คนนะทุกคน คือไม่รู้ว่าเป็นคนหรือ สภาพเป็นคนแต่ว่ายังไงวะ เขากินของดิบไปแล้วเป็นเนื้ออะไรไม่รู้ทุกคนดูดิ มันไม่ใช่เนื้อ ไม่ใช่หมูหมากาไก่ที่แบบหาได้ตามตลาดแน่นอน สภาพเนี่ย หรือว่าลุงเขาไปล่ามาได้ไม่รู้ แต่ตอนนี้ไฟฉายผมเนี่ยแบตจะหมดแล้วทุกคนผมเนี่ยต้อง รีบเดินทางกลับก่อน เรียบร้อยทุกคน กดไม่ติดแล้วชิบหายแล้วเหลือแต่กล้องแฟลชแล้วตอนนี้ กดไม่ติดเลยทุกคน เอาแล้วไฟฉายก็พัง เราต้องกลับลงหมู่บ้านอีกแย่เลย โอเคทุกคนผมเนี่ยต้องรีบเดินทาง ลงจากป่าเนี่ยให้เร็วที่สุดนะ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผมเพราะผมมาคนเดียวนะ ถ้าผมหายไปนี่คือ ไม่รู้ว่าที่บ้านจะรู้หรือเปล่าทุกคนโอเค ขอรีบจบคลิปไปเพียงเท่านี้ทุกคน ก็เอาไว้เจอคลิปหน้าตอนนี้ผมยังปลอดภัยดีนะคนลุงเขาแค่ผมว่าจะขู่ผมไม่ได้ทำอะไรผมนะเดี๋ยว รีบเดินทางกันทุกคนตอนนี้มีแค่โทรศัพท์ลูกเดียวนะ ไม่รู้ว่าแบตโทรศัพท์จะหมดตอนไหนนะทุกคน โอเคขอตัวลาไปก่อนครับพี่ๆ